สวัสดีครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะฮะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นการเปลี่ยนโช๊คอัพประตูหลังนะฮะซึ่งโช๊คอัพประตูหลังหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็น part แท้นะฮะของนิสสัน รหัสก็ประมาณนี้นี่รหัส part รหัสมันก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันเพราะคิดว่าดูจากจอน่าจะมองไม่เห็นกันนะฮะ ซึ่งของแท้เนี่ยมันก็จะมีตัวแป้นยึดกับตัวรถมาให้นะฮะซึ่งถ้าใครใช้รถที่เป็นแฮชแบ็กห้าประตูลักษณะแบบนี้เนี่ยอย่างของผมเป็น Nissan March ใช่ไหมซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยถ้าใครที่ใช้กันอยู่จะทราบกันดีนะฮะว่าประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ยโช๊คอัพประตูเสื่อมทุกคันนะฮะอาการของมันก็คือเวลาเราเปิดประตูปุ๊บโช๊คอัพมันจะค้ำประตูไม่อยู่แล้วมันจะค่อยๆไหลลงมาซึ่งผมเปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะแต่สมัยนั้นเนี่ยร้านค้าออนไลน์ยังมีไม่ค่อยเยอะจะเข้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์ราคาก็แพงแพงก็เลยสั่งเป็นของ AliExpress มามาจากจีนนะฮะเป็นโช๊คอัพเทียมเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนอันนี้คือโช๊คอัพเทียมนะ เนี่ยแม่งเด้งโคตรแรงเลยนะแล้วมันแข็งมากด้วยแต่ถ้าโช๊คอัพเดิมที่เสื่อมสภาพเนี่ยมันจะค้ำไม่อยู่มันจะค่อยๆตกแบบนี้นะฮะแต่โช๊คอัพตัวนี้เป็นโช๊คอัพเทียมที่ผมเปลี่ยนมาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยประมาณสี่ปีที่แล้วมั้งเพราะว่ารถคันนี้อายุอานามก็ประมาณเกือบเกือบสิบปีเข้าไปแล้วและอย่างที่บอกนะฮะว่าประมาณห้าปีแรกมันก็เสื่อมกันหมดแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนให้ดูนะฮะว่าโช๊คอัพประตูหลังมันเปลี่ยนยังไงนะครับสภาพรถไม่ต้องสนใจนะฮะก่อนอื่นเลยก็คือขันน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะฮะเพราะว่าโช๊คอัพที่เราได้มาเนี่ยมันมีแป้นตัวนี้มาให้แล้วเพราะฉะนั้นก็แกะออกเลยก็ได้ฮะหรือว่าถ้าใครไม่อยากแกะตัวนี้จะแกะเฉพาะกระบอกโช้คก็ได้นะแต่ไหนๆก็มีแป้นยึดตัวใหม่มาให้แล้วเดี๋ยวผมแกะออกเลยแล้วกันใช้บล็อกตัว T เบอร์สิบนะฮะสามารถขันออกมาได้เลยเนี่ย ง่ายๆนะฮะแต่ถ้าโช๊คอัพใครที่มีอาการเสื่อมแบบว่ามันเอามันค้ำประตูไม่อยู่เนี่ยอาจจะต้องหาคนมาช่วยจับประตูไว้นะฮะประตูท้ายเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟาดหัวได้นะฮะลักษณะก็ประมาณนี้นะฮะตอนนี้เราขันออกมาได้ง่ายๆแล้ว ถ้าแกะออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ เอาออกมาได้แล้วแล้วต่อไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ ที่ยึดอยู่กับประตูบานประตูนะฮะให้ใช้ไขควงหัวแบนเนี่ยฮะแหย่เข้าไปอย่างนี้ แล้วทำการ เนี่ย งัดตัวล็อกมาออกมา ลักษณะแบบนี้นะฮะ มันก็จะหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้นะครับมันก็จะเหลือหมุดอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวล็อกของใหม่ก็เป็นแบบนี้ก็ทำการแกะออกมาเอาก่อนนะฮะ เหมือนเดิมเอาตัวที่เป็นไขควงหัวแบนเนี่ยยัดเข้าไปแล้วก็ง้างมันออกมานะฮะเมื่อทำการง้างออกมาเนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะฮะไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่า แล้วก็ใส่เข้าไปจากนั้นก็ดันสลักเข้าไปนะฮะจากนั้นก็ทำการยึดแป้นตัวนี้นะฮะเข้ากับตัวรถนะฮะ แต่จากที่ลองทำดูแล้วรู้สึกว่าจริงๆยึดแป้นก่อนมันจะง่ายกว่าเว้ย <laughs> ไม่เป็นไรนะเพราะตอนที่ผมเปลี่ยนไอ้ตัวกระบอกเก่าเนี่ยนั้นมันไม่มีแป้นมาให้ไงผมก็ไม่ได้แกะแป้นออกมานะฮะผมเปลี่ยนแต่กระบอกโช้คอย่างเดียว แต่รอบนี้เนี่ยเราสั่ง part แท้มาแล้วมันมีแป้นมาให้ด้วยก็เปลี่ยนทั้งแป้นเลยแล้วกัน ขันไม่ต้องแน่นมากนะฮะเพราะว่าเอาแค่ตึงๆพอเพราะของเดิมมันก็ไม่ได้แน่นมากอะไรมากมายอยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งก็ไปเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะ แกะสลักตัวนี้ออกมานะฮะทำเหมือนเมื่อกี้นี่แหละเนื่องจากว่าไอ้โช้คเดิมที่ผมใช้อยู่อ่ะมันแข็งมากใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่เราแกะเหลือฝั่งเดียวอ่ะ มันค้ำตัวเองได้นะฮะแต่ตอนเนี้ยไอ้โช้คใหม่เนี่ยมันไม่แข็งเท่าของเดิมแล้ว อันที่มันมีปัญหาของผมเนี่ยที่เปิดทีประตูถ้าฟาดหน้าเนี่ยนะ ถ้าผมปล่อยเนี่ยโอ้โอ้เอาไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่แล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอบนี้นะฮะเราจะลองใส่จาก ตัวแป้นตรงนี้ก่อนนะ พอเมื่อกี้รู้สึกว่า ถ้าใส่ จากที่ตัวด้านบนไปก่อนเนี่ยที่ยึดกับประตูเนี่ยขัดยากนิดหนึ่ง งั้นเดี๋ยวลองขันจากเพจที่ยึดกับตัวรถก่อน สบายๆฮะเอามือขันนำไปก่อนก็ได้หลังจากนั้นก็ เอาบล็อกตัวทีเนี่ยนะเบอร์สิบ ค่อยๆมาขันเข้าไปให้แน่น เอาแค่พอตึงๆพอ เนี่ยขันมือเดียวพอตึงๆพอแล้ว ส่วนด้านบนก็ทำการยัดเข้าไปปกตินะฮะแล้วก็เนี่ยกดลงไปอยู่แล้วอ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองปิดแล้วเปิดดูซิว่ามันจะดีดใส่หน้าผมไหมอันเก่าเมื่อสักครู่หรือเปล่าเฮ้ยตอนนี้เบามือมากเลยว่ะ <laughs> คือของเก่ามันใช้แรงเยอะมากอะในการที่จะดึงลงมาซึ่งของเก่าเป็นของเทียมนะ ตอนนี้ก็มือเดียวสบายๆอ่ะแล้วเวลาเปิดลองดูซิว่าจะเป็นยังไง แหมนุ่มนวล <laughs> รู้สึกดีจริงๆเลยโอเคครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเป็นการทดลองเปลี่ยนโช๊คอัพประตูหลังนะฮะซึ่งผมก็เพิ่งจะลองเปลี่ยนที่เป็น part แท้เหมือนกันครั้งแรกเนี่ยว่าวิธีการเปลี่ยนมันเป็นยังไงก็อาจจะมีทำผิดทำถูกบ้างนะฮะยังไงถ้าชื่นชอบในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะถ้าเห็นว่าเออข้อมูลตัวนี้ก็เป็นประโยชน์ดียังไงก็รบกวนอย่าลืมแชร์ต่อเพื่อนๆได้ชมกันนะฮะถ้าสุดท้ายแล้วถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามพ่อบ้าน Station นะครับยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ